กูก็เสียดายจังเลย ถ้ากูรู้ว่าพระไปแบบนี้นะ กูไล่ไปแม่งหมดทุกวัดแหละ จริง ชิบหาย กูไม่รู้ว่ามันใจง่ายอย่างนี้ กูก็นึกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราไปยั่วพระ สมัยก่อนนะ กูสวยกว่าอีนี่ร้อยเท่าพันเท่านะ ทำไมกูฟันเรียบไปแล้วเนี่ย ประเทศไทยเอ้ย ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือสักวัดหนึ่งเนี่ย เก็บให้หมด ติดกล้องวงจรเลยค่ะ วัดไหนถ้าแน่ใจว่าบริสุทธิ์ติดกล้องเลยค่ะ จะได้รู้ว่าอีสีกาคนไหนมันเข้าไป จะได้รู้ว่าเป็นอีอ้วนเข้าไปไหม เป็นใครเข้าไปไหม ติดกล้องค่ะ แนะนำติดกล้อง อ๋อ กล้องมันก็เอาอะไรปิดได้ เฮ้ย คนมันจะเอาเนาะ พระมันจะเอา กล้องก็เอาไม่อยู่เว้ย เออ แน่นอนเลย ไม่ต้องไปให้พระสึก อีกอไก่จับสึกหมด จะบอกเคล็ดลับพวกผู้ชายให้ฟัง ที่เมียมันมีผัวใหม่เพราะอะไร ก็เพราะพวกแกให้เมียนอนบิดหีรอ แกไม่ทำการบ้าน มันก็ไปให้คนอื่นซ้ำแบบว่า แบบข้านี่แหละ
โตจริงบ่คือในรูปพะนะ ก็ในรูปมันนิ่ง โตจริงมันเตะปากคนได้ ฝากให้คิด อุ่น
เหงา อยากได้ผัวมาหาเงินให้ใช้ ตอนนี้ข้อยพร้อมทุกอย่างแล้ว งวดรถ งวดบ้าน หนี้สินรุงรังเต็มไปเบิดเลย ข้อยพร้อมที่จะให้เจ้ามาหาเงินใช้หนี้ซอยข้อย เจ้าพร้อมหรือยัง ถ้าเจ้าพร้อมมื้อใด เจ้ามาได้เลย โอเคค่ะ
นั่งเล่นซื่อๆ นี่แหละ บรรยากาศมันดี
เออ ลมเย็น ลมเย็น ลมเย็นสบายดีคือหยัง เย็นดี เอา บ่ไป อิหยังคือบ่เฝ้าดากอยู่นี่ โอ้ย
นี่แหละ
อิหยังวะ โอ้ย ไปมื้ออื่นก็ได้ดอก อุ้ย ใจหายเด้ <laughs>
มื้อเช้าก็เห็นม้าแหม โอ้ ข้อยก็เลยอดถ่ายบ่ได้ ออกมาที่ น่ารัก มีม้า มื้อเช้าเบิ่งม้า เห็นม้าบ่นี่ น่ารัก น่ารัก ม้ากำลังเล่นหญ้าอยู่
ว้าว
กินได้
Wow.
ตื่นเต้นมาก มาสองตัวเด้ใช่ไหมจ๊ะ อุ๊ย น่ารัก น่ารัก น่ารักสิ เอาหญ้าให้มันกิน หญ้าอีหยังอีก
What?
โอ้ย เอาให้ตัวนั้นกินนำ
น่ารักจริงๆ แต่ว่าก็ตื่น